ค่ะ แล้วทีเนี้ยเราจะเห็นกระจกนั้นได้ยังไงคะพี่เราจะหากระจกที่สะท้อนเห็นตรงนั้นของเราอะ
เออ <chuckles> คือพี่ว่ามองว่าถ้าเราพูดกันในระบบของการศึกษานะคะ ความรู้ก็คือกระจกบานแรก ความรู้จะทำให้เราสามารถแบบกลับมามองดูตนเองในแง่มุมที่อาจจะต่างจากเดิมที่เราเคยคิดหรือเราเคยได้ยินมา
อืม
งั้นความรู้ทางจิตวิญญาณเนี่ยค่ะ มันคือวิธีการหนึ่งเนาะที่จะทำให้เราอย่างน้อยที่สุดหันไปมองถูกที่อ่ะ <chuckles> ไม่ใช่จะมองตัวเองแล้วก็
อืม
ไปดูคนอื่นอะไรอย่างนี้ใช่ไหมหรือว่าถ้าเกิดเราจะอยู่เบื้องหน้ากระจกให้กระจกสะท้อนภาพเราได้จริงๆเราก็จำเป็นต้องเสนอหน้าตัวเองอยู่หน้ากระจกไม่ใช่กระจกอยู่ในห้องนอนแล้วฉันไปอยู่สนามหญ้าเนาะ
ค่ะ
<chuckles> มันคงไม่เจอกัน
เออจริง ใช
ฉะนั้นความรู้คือเบื้องต้นหรือบรรทัดแรกก็ได้ที่จะทำให้เราแบบ
่
หันกลับมามองดูตัวเองในที่ทางที่ถูกต้อง
อืมค่ะ
คราวนี้ความรู้อะไร
แล้วทีเนี้ย
ใช่ไหม
ใช่แล้วมากกว่าความรู้อะไรอ่ะพี่ป้อมบางครั้ง
อืม
ความรู้อาจจะมาในหลายรูปแบบมากเลยพี่ป้อมแล้วเราจะรู้ได้ไงอ่ะว่าความรู้ไหนเป็นความรู้ที่ใช่
อืมอืมอืม อ่า โหอันนี้แบบน่าสนใจมากเป็นคำถามแล้วก็
อืม
น่าจะได้คำตอบที่ลึกซึ้งเพราะว่าเราจะรู้ได้ยังไงว่าเรากำลัง ได้พบกับเนาะความรู้ที่แท้จริงที่ทำให้เราได้ค้นพบกับความจริงในตัวเรา
อืม ใช่ค่ะ
พี่ว่าพูดถึงคำว่ามนุษย์ก่อนดีกว่า คำว่ามนุษย์ตอนนี้หมายถึงพี่ว่าเชื่อว่าเราทุกคนก็เชื่อเนาะว่าเราเป็นมนุษย์เราไม่ได้เป็นแมวหรือไก่อะเนาะหมายถึงพวกเราเป็นคนเป็นมนุษย์ แล้วความรู้ที่ทางจิตวิญญาณอธิบายกับเราบรรทัดหนึ่งเลยก็คือความรู้ที่บอกเกี่ยวกับความเป็นมนุษย์ของเราจริงๆแล้วคำว่า spiritual พี่ป้อมก็พยายามจะอธิบายให้พวกเราเข้าใจในภาษาไทยที่แบบว่ามันใกล้ๆแล้วง่ายๆเนาะ พี่ป้อมเคยอธิบายกับน้องๆว่ามันใกล้กันมากกับความหมายของความงามแห่งความเป็นมนุษย์
ว้า
ความเป็นจิตวิญญาณของเราคือการได้ค้นพบความงดงามแห่งความเป็นมนุษย์
ว
ความรู้บอกกับเราว่าเราคือมนุษย์และมนุษย์ ในภาษาอังกฤษเนาะมีคำว่า human being being ด้วยใช่ไหมเต็มรูปจริงๆคือ
อยู่
human being แล้วไอ้สองคำนี้แหละคือองค์ประกอบสำคัญที่เราจะมองดูที่ตนเองอย่างถูกต้อง มันไม่ใช่แค่ human แต่มันมี being ด้วย และ human being ถึงจะสมบูรณ์ในองค์ประกอบแห่งความเป็นมนุษย์ human ชี้ไปที่ body นะที่ร่างกาย ในขณะที่ being ระบุไปที่วิญญาณ soul spirit แล้วหรือที่ป้อมพูดถึงฉันจริงๆ
ว้าว
ไม่ใช่ร่างกาย แม้มันจะต้องประกอบอยู่ด้วยกันเนาะในความเป็นคน ถ้า being ออกนอก body ร่างนี้เรียกศพแล้วนะ
ใช่
แต่ถ้า being ไปอยู่นอกร่างกายอันนั้นเรียกผีแล้วเนาะ
ใช่เลยพี่ป้อม
ดังนั้นความเป็นมนุษย์หรือคนน่ะมันรวมรูปของทั้งร่างกายที่เป็นกายภาพ
เออ โอ้
และก็มีชีวิตหรือ being เนี่ยอยู่ในร่างกายนี้ นี่คือความหมายที่มนุษย์จะมีความงดงามและสามารถสำแดงหรือปรากฏผ่านรูปแบบของพฤติกรรมแห่งร่างกาย
อืม
ดังนั้นความเป็นมนุษย์ต้องถึงพร้อมทั้งส่วนที่ยังมีชีวิตหมายถึงยังหายใจอะเนาะไม่ใช่คนตายคนตายแสดงความงามอะไรต่อไม่ได้แล้วเนาะแม้กระทั่งความไม่ดีก็ไม่ทำแล้วด้วยเนาะเพราะฉะนั้นคำว่ามนุษย์มันเลยเป็นองค์ประกอบสองอันเนี้ยที่สำคัญมากๆแต่อย่างที่บอกเนาะมันคลาดเคลื่อนเมื่อเรามองไปดูตัวเองในกระจก
ว้าว
แล้วเราก็รู้สึกว่าฉันเห็นตัวฉันเองแล้วเวลาหยกส่องกระจกหยกเห็นใครล่ะ ต้องส่องกระจกใช่ไหมหรือว่าสวยขนาดว่าไม่ต้องส่องกระจกก็ได้มั่นใจ
อืมสอง
<laughs> พี่ว่าทุกคนส่องกระจก แล้วฉันพบ
ค่ะ
เรามักจะพบตัวเราเอง ใช่ไหมหรือแบบส่องกระจกแล้วตกใจเอ้าแม่ไปทำไมอยู่ในกระจกอะไรเงี้ยหรือเอ้ยคุณสามีไปอยู่ในกระจกทำไมอะไรเงี้ยไม่เนาะเราส่องกระจกเราจะรู้สึกภาพในกระจกก็คือตัวเรา
ใช่ อืม
แต่จริงๆสิ่งที่พี่ป้อมจะบอกก็คือภาพที่กระจกเงาสะท้อนให้เราเห็น คือร่างกาย ของเราต่างหาก my body ไม่ใช่เรา เสื้อตัวนี้ก็เป็นเสื้อของฉันนะเนี่ยไม่ใช่เสื้อของคนอื่น แต่ฉันก็ไม่ใช่เสื้อใช่ไหม นาฬิกาก็ของพี่ป้อมเนาะแต่พี่ป้อมก็ไม่ใช่นาฬิกา ร่างกายนี้ที่เราเห็นก็เป็นร่างกายของพี่ป้อม แต่พี่ป้อมไม่ใช่ร่างกายนี้ พี่ป้อมคือส่วนที่เรียกว่า being หรือชีวิต ที่อยู่ใน physical body นี้อีกทีหนึ่ง ไอ้ being ที่มองไม่เห็นนี้ล่ะ
จริง
ที่กำลังน่าสนใจกับคำว่า true self
ว้าว
เพราะว่าเมื่อชีวิต ตายไปอ่ะมันก็ไม่มีอะไรต้องคุยกับศพแล้วใช่ปะล่ะ ดังนั้นเราจะบอกว่าตรงนั้นเหรอแค่นั้นเองเหรออะไรอย่างเงี้ย
ใช่
เพราะฉะนั้นในมุมมองทางจิตวิญญาณนะคะเรากำลังขีดเส้นใต้กับคำว่า true self แล้ววงกลมไปที่ being ไม่ใช่ body นั่นเป็นประเด็นแรก
ว้าว
แต่ว่าแน่นอนร่างกายก็สำคัญยิ่งนะเพราะว่ามันแสดงออกถึงความเป็นฉันด้วย
อุ๊ย ค่ะ พี่ป้อมเลยมองว่าพี่ป้อมพูดถึงเรื่องของ จิตวิญญาณได้แบบ เห็นภาพอะแล้วรู้สึกว่าชัดเจนแล้วก็รู้สึกว่า งดงามอะพี่ป้อมคือมันเห็นภาพชัดเลยว่าตัวร่างกายเนี่ยไม่ใช่ฉันนะคือตรงเนี้ยมันก็คือ เหมือนเป็นเขาเรียกฮาร์ดแวร์เนาะในความรู้สึกเกี่ยวก็เหมือนกับเป็นคอมพิวเตอร์เครื่องนึงอะแต่ตัวเราจริงๆอะมันคือโปรแกรมที่มันอยู่ข้างใน
ใช่ใช่ ใช่ มันเป็นเครื่องมือของเรา มันเป็นพาหนะที่เราขับเคลื่อนไป
เออ
มันเป็นอุปกรณ์ที่เราใช้เพื่อแสดงออกถึงความเป็นตัวเราต่างหาก